ออกมาเปิดใจเสียงสั่นเครือ เบสคำสิงห์กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เคลียร์ชัดสถานะตอนนี้กับแฟนหนุ่มตงตง ต้องบอกว่าเป็นครอบครัวคนบันเทิงที่มีแฟนคลับอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวครับสำหรับครอบครัวคำสิงห์ที่ล่าสุดคุณพ่อสมรักควงลูกสาวเบสรักวนีและลูกชายน้องโบ๊ทภูวรักษ์มาเปิดใจผ่านทางรายการฮัลโหลซุปตาถึงประเด็นดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้โดยสาวเบสเริ่มพูดถึงเรื่องความรักว่าจริงๆก็โดนดราม่าอยู่หลายเรื่องแต่เรื่องความรักโดนหนักสุดพอมีแฟนเป็นดาราก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าเราบ่อยหาว่าความรักของเราเป็นคอนเทนต์ซึ่งจะบอกว่ารักก็คือรักความรักไม่ได้เป็นคอนเทนต์แต่พอเราจะเซอร์ไพรส์แฟนเรารู้สึกว่าอยากเก็บภาพไว้เหมือนกันก็เลยเกิดการถ่ายคลิปใครที่ติดตามมานานก็น่าจะรู้ว่าเราทำแบบนี้เป็นเรื่องปกติหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ที่สาวเบสถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียวครับเมื่อถูกถามว่าเจอดราม่าหนักมากจนหลังๆไม่ออกสื่อเลยสภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างสาวเบสจึงตอบด้วยเสียงสั่นเครือว่าคือเราก็เครียดมากและทำตัวไม่ถูกอย่างมาออกรายการวันนี้ก็ทำตัวไม่ถูกไม่รู้ว่าจะพูดยังไงทุกครั้งที่มาออกรายการเราก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเล่นกับพิธีกรยังไงไม่รู้ว่าเล่นได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าคนก็รุมต่อว่าเรามันเหมือนไม่เป็นตัวเองปัจจุบันก็คือค่อนข้างเครียดเหมือนกันไม่รู้ว่าเวลาออกสื่อเราจะต้องอยู่จุดไหนทุกคนถึงจะพอใจไม่รู้ว่าเรามีแฟนแล้วมันผิดมากขนาดนั้นเลยเหรอเราซีเรียสเรื่องความรักนะคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากความรักมันทำให้รู้สึกว่าเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีแฟนทำไมทุกอย่างมันมารุมที่เราแล้วมันไม่ค่อยมีความสุขเวลาที่มาออกรายการเมื่อก่อนเวลาออกรายการทีวีเราเล่นนู่นเล่นนี่แล้วคนคอมเมนต์ว่าตลกจังเลยร่าเริงจังเลยแล้วทำไมวันนี้กลายเป็นก้าวร้าวเรามั่นหน้าอะไรอย่างนี้ทั้งที่เราก็เป็นเหมือนเดิมคือตอนนี้ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงแล้วทุกคนทักว่าดูเรียบร้อยขึ้นจังเลยโตขึ้นปะเนี่ยก็โดนเรื่องนี้แหละค่ะเลยไม่กล้าเข้าไปเล่นกับใครเท่าไหร่ซึ่งเจอแบบนี้บ่อยๆคุณแม่ทนไม่ไหวจนพาเราไปหานักจิตบำบัดเลยท้ายที่สุดแล้วเมื่อพูดถึงความรักในครั้งนี้สาวเบสยังคงยืนยันหนักแน่นว่ายังคงรักกันดีกับหนุ่มตงตงแต่ไม่ค่อยได้ลงรูปเหมือนเมื่อก่อนก็เท่านั้นเพราะลงรูปเยอะก็หาว่าอวดเราก็เลยคบกันส่วนตัวมากขึ้นและเราก็บอกพี่ตรงๆตลอดเลยว่าถ้าไม่มีความสุขอยู่กับเราถ้าไม่รักกันแล้วเดินออกไปจากชีวิตได้เลยไม่มีการกักแล้วก็ไม่มีการบังคับใดๆทั้งสิ้น